สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์อีกครั้งนะครับ พบกับ Teacher โชคนะครับ วันนี้เรายังคงอยู่ในบทที่ 4 ในเรื่องของ My Birthday is in May นะครับสำหรับวันนี้ Teacher ก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านปีคริสตศักราช หรือพุทธศักราชนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ ในการอ่านปีคริสตศักราช หรือพุทธศักราช เราจะอ่านทีละ 2 ตัวนะครับ อย่างเช่นปี 2020 นะครับ นักเรียนอ่านได้ว่า 2020 2020 นะครับ เราจะอ่านทีละ 2 ตัว หรือ 2563 นักเรียนสามารถอ่านได้ว่า 25 63 25 ในกรณีที่มีศูนย์มาคั่นนะครับ นักเรียนอ่านได้ว่า O นะครับ อย่างเช่น 2009 นะครับ นักเรียนสามารถอ่านได้ว่า 2009 2009 นะครับ ส่วน 2509 นะครับ นักเรียนสามารถอ่านได้ว่า 2509 2509 นะครับ ต่อมานะครับ Teacher ก็จะพานักเรียนมาดูวิธีการอ่านเดือนวันที่และปีพศนะครับว่าเขาอ่านและเขียนกันอย่างไร เริ่มด้วยข้อที่ 1 เลย February เดือนกุมภาพันธ์ วันที่ 2 ปี 2010 นะครับ นักเรียนสามารถเขียนได้ว่า February the 2nd 2010 ข้อที่ 2 March ก็คือเดือนมีนาคมวันที่ 3 ปี 2011 นักเรียนสามารถเขียนได้ว่า March the 3rd 2011 นะครับ ข้อที่ 3 April เดือนเมษายน วันที่ 4 ปี 2012 นักเรียนสามารถเขียนได้ว่า April the 4th 2012 ข้อที่ 4 May เดือนพฤษภาคม วันที่ 11 ปี 2013 นักเรียนสามารถเขียนได้ว่า May the 11th 2013 นะครับ ข้อที่ 5 January เดือนมกราคม วันที่ 1 ปี 2019 นักเรียนสามารถเขียนได้ว่า January the 1st 2019 นะครับ ข้อที่ 6 June เดือนมิถุนายน วันที่ 21 ปี 2562 นักเรียนสามารถเขียนได้ว่า June the 21st 2562 ข้อที่ 7 November เดือนพฤศจิกายน วันที่ 13 ปี 2564 นักเรียนสามารถเขียนได้ว่า November the 13th 2564 และข้อที่ 8 ครับ December เดือนธันวาคม วันที่ 25 ปีพุทธศักราช 2565 นักเรียนสามารถเขียนได้ว่า December the 25th 2565 ต่อมานะครับเป็นในเรื่องของการออกเสียง phonetics หรือ phonics นะครับ เป็นการออกเสียงทางสัทศาสตร์นะครับว่าทำไมจะต้องออกเสียงตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะให้นักเรียนได้อ่านออกเสียงอย่างถูกต้องนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะไปฝึกออกเสียงตัว O นะครับ เราไปชมคลิปวิดีโอการออกเสียงกันเลยนะครับ
O is for off, off, off. O is for off, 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 off.
O is for orange, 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 O, orange. O is for orange, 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 O, orange.
เมื่อนักเรียนชมคลิปวิดีโอการออกเสียงตัว O ไปแล้วนะครับ เรามาอ่านคำศัพท์ไปพร้อมกันเลยนะครับ
Pot,
Pot
pot,
pot
hot,
hot
hot,
hot
log,
long
log,
long
mop,
mop
mop,
mop
jog,
jog
jog,
jog
fox,
fox
fox,
fox
dog,
dog
dog,
dog
frog,
frog
frog.
frog สุดท้ายนี้นะครับ Teacher มีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะครับ Teacher อยากจะให้นักเรียนนะครับ เติมคำศัพท์ลงนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ ให้นักเรียนนะครับสังเกตว่าเดือนไหนหายไปบ้างนะครับ ให้นักเรียนนะครับนำเดือนที่หายไปนะครับ ลงมาเขียนนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนส่งงานนะครับ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่นะครับ Teacher จะได้ตรวจนะครับ และลงคะแนนให้นักเรียนได้อย่างถูกต้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ